เยี่ยมครับ สัตว์ประหลาดหน้าตาพิลึกพิลั่นตัวนี้มีอยู่ในโลกจริงๆมีตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคไฮเทค มันขับเคลื่อนเหนือเส้นขอบฟ้าในโลกของเรา ทำให้ขนลุก และจะยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปี ดีขึ้น เรียวขึ้น ไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ลงล่างหรือขึ้นบนมันทำอย่างแนบเนียน ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะสร้างรถไฟเหาะรุ่นใหม่ แต่ก็มีจุดยืนเหมือนกันคือสร้างความพึงพอใจแก่ผู้เล่นและทันทีที่การนั่งบนกลไกนี้สิ้นสุดลงคุณจะรู้สึกไม่อยากหวนกลับไปอีก ช่วงขณะที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกสร้างขึ้นดูเหมือนว่ามนุษย์เราพร้อมจะตกเป็นเหยื่อทดลองของมันโดยไม่หวั่นเกรงและถ้าอย่างนั้นเจ้ากลไกประหลาดนี้เริ่มมีที่มาอย่างไร